น้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาฟอกผ้าขาวสองสารเคมีที่ดูจะปกติแต่รวมกันแล้วถึงตายนะครับจากข่าวเราได้ยินเยอะแยะเลยนะฮะว่ามันอันตรายมากๆและมีคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้แล้วแต่ว่าทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนี้ผมมาสรุปให้ง่ายแล้วแหละครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับในข่าวเนี่ยผมเห็นช่วงนี้นะมีการออกมาเตือนเยอะแยะว่าน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาฟอกผ้าขาวนะฮะห้ามนำมาผสมกันเด็ดขาดซึ่งถูกต้องแล้วนะครับห้ามนำมาผสมกันเด็ดขาดและก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับดูจบห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะเพราะว่ามันอันตรายถึงตายได้จริงๆนะครับอันนี้คือเตือนด้วยความหวังดีจริงๆนะฮะสองสารนี้ครับเราเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วน้ำยาล้างห้องน้ำไว้ล้างห้องน้ำน้ำยาฟอกผ้าขาวไว้ฟอกผ้าขาวนะฮะแต่มันอันตรายเมื่อนำมาผสมกันโอเคเรารู้แหละว่ามันอันตรายแต่ทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้นเลยครับวันนี้ผมจะมาสรุปให้แบบโอเคได้ความรู้ด้วยแล้วก็ฟังง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกันหน่อยนะครับกดติดตามหน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ที่ผมมาสรุปให้ง่ายแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีและรายการสนุกๆอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับเริ่มต้นเรามาดูสารทั้ง2ตัวก่อนดีกว่าครับอย่างแรกครับน้ำยาฟอกผ้าขาวน้ำยาฟอกผ้าขาวนะครับข้างในนั้นเนี่ยมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งนะครับสารเคมีตัวนี้มีชื่อที่ทำให้มันดูยากๆนะฮะว่าโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือมันคือ NaClO ส่วนน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยเราพบเห็นทั่วไปอยู่แล้วครับแต่ว่าข้างในนั้นก็เป็นสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะมีสิ่งที่เรียกว่ากรดไฮโดรคลอริกหรือว่าตัว HCl นะครับคราวนี้ครับถ้า2ตัวนี้เนี่ยมันดันมาผสมกันเลยก็มันจะไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข2ตัว happy แต่อย่างใดซึ่งหากว่าสารเคมี2ตัวนี้ผสมกันก็จะเกิดเป็นปฏิกิริยาทางเคมีตามนี้เลยแต่มันดูอาจจะยากไปนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วครับจะพูดให้ง่ายพูดง่ายๆครับสาร2ตัวนี้มาผสมกันแล้วก็ปุ้มเกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมาหนึ่งในนั้นก็คือสารที่เป็นสารพิษอันตรายถึงชีวิตเลยนั่นก็คือก๊าซคลอรีนนั่นเองแหละครับเมื่อสาร2ตัวนี้ถูกผสมนะฮะมันก็จะเกิดเป็นก๊าซคลอรีนออกมาด้วยซึ่งไอตัวก๊าซคลอรีนตรงนี้นะฮะเป็นสารพิษที่มีอันตราย มากๆเลยครับแล้วอันตรายของมันคือยังไงกันแน่เลยครับอย่างแรกเลยนะครับเมื่อสารนี้เกิดปฏิกิริยาการเกิดเป็นก๊าซคลอรีนแล้วถ้ามันโดนผิวหนังหรือเนื้อเยื่อต่างๆตั้งแต่ตานะฮะจมูกหรือแม้กระทั่งลงไปเนื้อเยื่อข้างในอย่างเช่นหลอดลมแล้วก็มันจะไปทำลายเนื้อเยื่อได้เลยแหละครับและมันก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองแต่ไม่ใช่แค่นั้นด้วยความที่มันเป็น ก๊าซคลอรีนไม่ใช่ของเหลวไม่ใช่ของแข็งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือสามารถสูดดมเข้าไปได้ใช่ไหมล่ะครับไอการสูดดมเข้าไปได้อย่างที่บอกมันเกิดการระคายเคืองไม่พอถ้ามันเข้าปอดไปจะเป็นยังไงนะฮะมันอาจจะทำให้หายใจติดขัดได้ครับหรือแม้กระทั่งการที่มีของเหลวเนี่ยไปคั่งในปอดเพราะฉะนั้นแล้วอันตรายมากๆและไม่ใช่แค่นั้นตัวก๊าซคลอรีนครับเป็นก๊าซพิษนะฮะคำว่าพิษเนี่ยโอ้โหอันตรายแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าสูดดมเข้าไปมากๆหรือความเข้มข้นสูงๆถึงตายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ครับอยากจะเตือนกันจริงๆเลยว่ามันอันตรายจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามทำเด็ดขาด ย้ำอีกทีน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาฟอกผ้าขาวห้ามผสมกันเด็ดขาดเพราะอันตรายถึงตายนะครับตรงนี้ครับ2สารเคมีตรงนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ของมันมันเป็นสารเคมีที่ถ้าแยกกันอยู่นะฮะตัวน้ำยาฟอกผ้าขาวก็มีประโยชน์ของมันตัวน้ำยาล้างห้องน้ำก็มีประโยชน์ของมันแต่ห้ามนำมารวมกันเด็ดขาดเพราะว่ามันคือเรื่องของเคมีวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันของเราและการที่เราเนี่ยรู้เรื่องราววิทยาศาสตร์ก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแหละครับเพราะฉะนั้นผมจะทำหน้าที่นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่จะมาสรุปเรื่องราววิทยาศาสตร์แบบนี้ที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันแต่บางทีมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นและมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้เยอะผมมาสรุปให้ง่ายแล้วแหละครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยครับแล้วดู2คลิปนี้ครับข้างบนคือ playlist ของรายการเราทั้งหมดเลยและข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนย้ำอีกทีสาร2ตัวนี้น้ำยาฟอกผ้าขาวน้ำยาล้างห้องน้ำห้ามผสมกันเด็ดขาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ